ข้ามเรือข้ามเรือพี่น้อง มาเด้อ มา เที่ยวตลาดน้ำกัน หลังบิ๊กซีเนาะนี่เนาะตรงนี้อยู่ตรงหลังบิ๊กซี เที่ยวเรือไหม
5 บาทจ้า ก๋วยเตี๋ยวพี่จะหมูนะเจ้า ก๋วยเตี๋ยวจะเป็นหมูหมดเลยนะจ๊ะเนื้อไม่มีนะจ๊ะ
อ่า
สองคนค่ะ
15 บาทจ้าเตี๋ยวเรือ15 บาทจ้า
ว่าจะเดินไปอยู่
นี่ข้ามฝั่งมาแล้วเด้อ ข้ามฝั่งมาแล้ว เขียว <laughs> อ้วน <laughs> อ้วนเลย ไปไป ก๋วยเตี๋ยว ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย พี่น้องเนาะ
เลือกได้ไงมันมี
ตอนนี้อยู่ ตลาดบางพลีเนาะตลาด โบราณ หลังบิ๊กซีเนาะหลังบิ๊กซีเนาะข้ามมาจากหลังบิ๊กซีนะตรงนี้นะ จะไปมุ่งหน้าไป วัดหลวงพ่อโต นะครับ มาครับมา นั่งเล่น คนกำลังเยอะเลย นั่งเล่นกินก๋วยเตี๋ยวกัน ฟังเพลงหน่อยไหม ไปนั่งหรือฟังเพลงหน่อยไหม
เห็นแต่เขาเอา
อ่ะเดี๋ยวจังพาไปเบิ่งจุดอื่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปชมจุดอื่นตอนนี้ข้ามสะพานไปก่อนข้ามสะพานไปนี่ก็จะเป็นตลาดโบราณเนาะ แม่นบ่ ตลาดโบราณเนาะข้างหน้าเรา ดูสะพานตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปชมจุดอื่นๆเนาะอย่างตลาดจะก่อนแป๊บหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะไปครับไปครับ